ปฏิวัติเปลี่ยนชีวิตให้ใกล้กว่าเดิม ด้วยทำเลคุณภาพที่รองรับที่อยู่อาศัยในเมือง เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อาทิ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส และซาวน่า Richpark เตาปูนอินเตอร์เชนจ์เหนือกว่าด้วยทำเลและราคา ตอบสนองการเดินทางในทุกมิติ condo Richpark เตาปูนอินเตอร์เชนจ์ห่างจากสถานีอินเตอร์เชนจ์เตาปูนเพียง หกสิบ เมตร เป็นศูนย์กลางในการเปลี่ยนถ่ายรถไฟฟ้าระหว่างสายสีม่วง บางซื่อ บางใหญ่ และรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน บางซื่อ ท่าพระ ปัจจุบันมีการขยายสถานีบางซื่อ จากใต้ดินให้ลอยฟ้ามาที่เตาปูน เพื่อรองรับผู้โดยสารจากรถไฟฟ้าสายสีม่วง และในอนาคต รถไฟฟ้าสายสีม่วงก็จะขยายตรงไปยังราษฎร์บูรณะอีก ซึ่งจะมีรูปแบบเหมือนอินเตอร์เชนจ์สยาม Richpark เตาปูนอินเตอร์เชนจ์ใกล้สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งมวลชนระบบราง รวมทั้งเป็นจุดเชื่อมต่อระบบการจราจร ที่เชื่อมโยงกับโครงข่ายหลักๆ เช่น ถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดีรังสิต จุดขึ้นลงทางด่วนขั้นที่สอง สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สถานีรถไฟสายเหนือ สายตะวันตก และรองรับการเติบโตทางธุรกิจ ด้วยแหล่งร้านค้ามากมายในอนาคต เปลี่ยนชีวิตให้ใกล้กว่าเดิม ด้วยสถานีที่สำคัญ และช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆ เช่น เดอะมาร์เก็ต โลตัส บิ๊กซี โรงพยาบาลบางโพ เอส ซี จี และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นต้น Richpark เตาปูนอินเตอร์เชนจ์เหนือกว่าด้วยทำเลและราคา ปฏิวัติเปลี่ยนชีวิตให้ใกล้กว่าเดิม